ตอนนี้ก็กำลังลองไมโครโฟน เอ็ม เอ็กซ์ แอล Tempo อยู่นะครับ เป็นคอนเดนเซอร์ประเภท ยู เอส บี เสียงก็ประมาณนี้ครับ ผมว่ามันเหมาะกับการเอาไปแต่งนิดหน่อยอะสำหรับการ cast เกม ร้องเพลง หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเอามาใช้ conference ผมว่าน่ารับมันอาจจะไม่ไม่ได้ไกลมาก มันต้องอัดเสียงให้ดังๆ ขึ้นมานิดหน่อยครับ เนี่ยถ้าพูดไกลๆไม่รู้ว่ามันรับแล้วมันเสียงดูห่างๆหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าสมมุติสื่อการสอนทำประมาณนี้ผมว่ามันก็ใช้ได้นะครับ โทนเสียงอะไรของมัน แต่ผมว่ามีมีอะไรที่มันน่าจะเหมาะกับงานแบบนี้มากกว่า เพราะว่าถ้าเราลองคำนวณเรื่องลำโพง โดยรวมแล้วเนี่ยครับ ราคามันก็จะโดดขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะครับ สมมุติเรามีลำโพงด้วยอะไรเงี้ย ราคามันก็จะ แปดเก้าพันนะครับ พอๆกัน แล้วมันก็หลักการใช้งานมันก็จะดูยากกว่า ผมรู้สึกว่าเอ่ออะไรแบบนี้น่าจะเหมาะสมมากกว่า เพราะว่าด้วยตัวมันเนี่ยมีไมค์สามมุมรอบด้าน แล้วก็มีลำโพงมาให้ในตัวที่สำคัญนะครับ ถ้าเราไม่ต่อสาย ยู เอส บี เนี่ย มัน pair บลูทูธไมค์มันก็ติดด้วย อัจฉริยะมากๆจริงๆ ใช้กับโทรศัพท์ยังได้เลยนะครับ โคตรเจ๋งเลยตัวนี้เนาะ mute ไมค์ปุ่ม soft key พวกนี้คือใช้ได้หมดเลยครับ จะเบาดังเสียง หรืออะไรแบบนี้ผมว่าคุ้มกว่า มีลำโพงในตัวตรงกลางตรงนี้ด้วยเสียงดังมากนะครับ แล้วก็เท่าที่ผมดูรีวิวที่เขาทำเนี่ย มันไกลนะ ไกลได้ถึงประมาณ ห้า เมตรเลยอะสมมุติว่าตั้งตรงนี้แต่คุยคุยอยู่ตรงนี้ยังยังดูดได้ดีมากๆนะครับ แต่มันจะไม่มีความคมนิดหน่อยเพราะว่ามันตัวมันเองอ่ะมีมี noise cancelling ครับ ที่จะแบบทำให้เสียงมันแบบเนี่ย ambient noise cancelling นะครับที่เขียนอยู่ ก็คือมันจะทำให้เสียงแบบบีบลงนิดหน่อยนะครับ คุณภาพอาจจะอาจจะด้อยลงกว่าไมค์คอนเดนเซอร์เพียวๆแบบนี้นะครับ คือไมค์คอนเดนเซอร์เพียวๆแบบนี้มันมาทุกย่านอยู่แล้ว แต่ว่าผมว่าเหมาะพูดพูดยังไงแบบพูดเป็นคนพูดเสียงเบาก็ดังนะครับ ตัวนี้มีลำโพงในตัวด้วยยิ่งยิ่งเหมาะเนี่ยดูคลิปนี้ก็ได้ครับเนี่ยเขาใช้งานแล้วแบบเขาอยู่ไกลมากแต่เสียงมันชัด แต่ตัวนี้ผมคิดว่าผมเคยใช้ด้วย ผมก็เลยกล้าแนะนำนะ ผมเคยใช้ ผมเคยมีด้วยแหละแต่ว่าย้ายออฟฟิศบ่อยแต่มันหายไปแล้ว <laughs> ครับ ถ้าจะเอาไมโครโฟนเป็น ยู เอส บี แบบเนี้ยมันก็ใช้ได้ครับ แต่ว่าแนะนำให้ต่อเป็น aux นะครับ ต่อ aux ออกไปหาตูดลำโพงข้างหลัง แล้วก็ใช้ไฟ ห้า โวลต์จาก ยู เอส บี เนี่ยจ่ายให้มันกินนะครับ มันก็จะดูยุ่งยากวุ่นวายมากๆเลยผมว่า ถ้าเป็นแบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้อาจจะเหมาะสมกว่านะ เพราะว่าตัวมันมีลำโพงในตัวด้วย ถ้าถ้าจะไม่ใช้สายก็แบบ pair บลูทูธตรงๆ มันก็ใช้ได้เลยนะครับ สมมติมีโทรศัพท์ อย่างเงี้ย แล้วแบบจะวันนี้จะสอนนักเรียนละ เปิด Zoom หรือเป็น Google Meet หรืออะไรที่เป็นแอป แล้วก็แบบ pair บลูทูธมันใช้ได้เลย มันสะดวกมาก แถมกล้องกล้องของโทรศัพท์เนี่ย ถ้า conference มันก็น่าจะสวยกว่ากล้องที่เป็นกล้องในคอมพิวเตอร์นะครับ ถ้าวันนี้ผมเปิดกล้องคอมพิวเตอร์มามันก็จะขี้เหร่มาก อันนี้ผมใช้กล้องเสริม ลองดูมันจะมาหรือเปล่า ไม่มากล้องมืดเลย พังไปแล้ว <laughs> โอ้ พังกลางไลฟ์เลย โอเค โอเค กล้องกลับมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองลองสลับอีกทีนึงแล้วกัน ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ โอเค ล่มครับ ไม่ได้นะครับ กะจะให้ดูความขี้เหร่สักหน่อย โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าถ้าจะใช้ไมค์ตัวนี้ผมว่าเหมาะกับการร้องเพลง แคสเกม ระยะใกล้ๆแบบนี้ แล้วแบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ส่วนใหญ่ผู้สอนน่าจะต้องใช้คอมอยู่แล้วไหมครับ เพราะว่าเราต้องเปิดสไลด์หรืออะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ติดนะ โทรศัพท์มันก็แชร์หน้าจอได้เดี๋ยวนี้ แล้วก็พวกแอป PowerPoint แอปอะไรเงี้ย มันก็น่าจะมีได้เหมือนกัน ผมรู้สึกว่าตัวนั้นจะใช้ง่ายกว่าครับ